สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนอะผมว่าผมเป็นสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนอะผมว่าผม Besperz นะผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battle Cat กันนะฮะโดยวันนี้นะผมเรามาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่าแมวมาเราเดอร์นะผมตัวละครด้วยนะดาบโดนคำสาปนะผมเลยทำให้ลดพลังโจมตีแต่อาจจะโจมตีติด critical ได้นะผมคือชื่อว่าเป็นนักฆ่าโลหะนะฮะก็คือตีติด crit นั่นเองนะผมตีติด crit แล้วก็ตีเดี่ยวนะผมมีแค่สองเอฟเฟกต์นี้เท่านั้นนะครับแมวสำหรับแมวเราเดอร์พอแมวล่าสองนะผมจะชื่อว่าแมว Berserker นะผมโดนดาบต้องสาปเข้าครอบงำนะผมกลายเป็นอัศวินแห่งคำสาปนะฮะขึ้นชื่อว่าอัศวินโลหะทมิฬนะผมโจมตีเป็นพื้นที่นะครับเออความต่างของร่างแรกกับร่างที่สองนะผมก็คือสีดำกับสีขาวเนาะ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่างแรกกับร่างที่สองผมก็คือร่างแรกตีเดี่ยวนั่นเองนะผมนี่ครับผมตีติดขี้แล้วก็โจมตีเดี่ยวนะฮะ แต่พอเป็นร่างที่สองผมจะตีติดขี้แล้วก็โจมตีหมู่นั่นเองนะครับหมาเนื่องจากผมยังไม่รู้แหล่งวิธีเจอโปเกมอนเหล็กเนอะผมไม่ใช่โปเกมอนดีแมวเหล็กเนอะผมผมจะมาด่านนี้แล้วกันนะฮะเพื่อที่จะโอเคแป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เนื่องจากว่าผมไม่รู้จะหาโปเกมอนเหล็กจากไหนเนอะผมแมวเหล็กดีไม่ใช่แมวเหล็กต้องบอกว่าเขาเรียกว่าศัตรูจะพวกเหล็กเนอะผมจากไหนนะฮะผมก็เลยมาเล่นด่านเดิมนะผมที่ผมเคยชนะไปนะครับซึ่งด่านนี้จะรู้สึกว่าจะเจอฮิปโปแบบว่าฮิปโปเหล็กเยอะนะครับผมมา หมาผมมาก็เป็นเทวดาทันทีนะผมฮิปโปเหล็กมากเลยโอเคมารอบนี้เรารอส่งเจ้านี่ไปนะผมแมว Berserker นะฮะ เออเออโอเคเรียบร้อยตกออกมาแล้วความสูงของมันไม่ต่างกับแมวกำแพงเท่าไหร่นะผมเออเดินก็ค่อนข้างช้านะเอาตรงๆแล้วดูดิ เผลอๆนี่ช้ากว่าแมวกำแพงด้วยซ้ำนะครับผมเออโอเคส่งไปส่งไปไอเรียนชิบหายละชิบหายละเทวดาเยอะเทวดาเยอะออกมาก่อนออกมาก่อนจิ๊บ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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ประมาทนิดหน่อยไม่ไงมัวแต่คิดคำพูดนะครับผมเออเอาใหม่นะผมไม่รู้ผมลืมไปนะผมว่ามันจะมีแบบว่าฮิปโปเอเลี่ยนมาก่อนนะครับผมเออเพราะงั้นเราต้องส่งทีรันทูล่าไปก่อนนะฮะแม่งเอ้ยเอาเอานี่ไปนี่คือสู้เขาไม่ได้นะผมสำหรับแมว Berserker ของเรานะครับ Berserker ของเรามันไม่มี damage นะผมมีแต่ damage cri นะฮะเออเปิบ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 รอส่งทารันทูล่าไป โอเคโอเคโอเค <laughs> Berserker ค่อยส่งตอนเหล็กมาแล้วกันนะเปิบเปิบเปิบหมาเอาตั้งหนึ่งทีโอ้แมวเหล็กมาแล้วแมวเหล็กมาแล้วนะครับผมเอานี่ไปก่อนเลยนี่อาจจะกล่าวไปก่อน โอเคโอเคโอเครอเคลียร์ เคลียร์ไอ้ตัวสองตัวนี้ได้ก่อนนะครับผมโอเคเคลียร์เรียบร้อยโปออกมาได้แมวมาเราเดอร์ของเรา นี่คือหน้าตาของแมวมาเราเดอร์นะผมไม่ใช่มาเราเดอร์หรือแมว Berserker นะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นร่างสองนะผมก็ค่อนข้างเดินช้านะผมเดินช้ามาก โอเครอมันไปถึงโปเกมอนเหล็กแล้วกันนะผมไม่ใช่โปเกมอนเหล็กดิฮิปโปเหล็กนะฮะไม่งเอ้ยเพิ่งได้โปเกมอนมาเปิบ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 ตีไปไม่ติดครีนะผมแมวมาเราเดอร์ ตีไป เออ เออตีค่อนข้างเร็วอยู่ได้จริงแล้วป้าบไม่ติดครี โอเคโอเคโอเค เออไอ้ปฏิช้าจังวะ <laughs> เนี่ยเมื่อกี้บอกตีเร็วไม่มันทีช้ามากเลยนะเนี่ยโอเคโอเคโอเคผมจะไม่ส่งตัวอะไรไปเพิ่มละผมจะรอส่งแต่แบบมาเราเดินนี่เอติดคีไปละทีหนึ่งนะครับผม อ่า ปรับโอ้โหติดคีไปอีกแล้วมาเราเดอร์ตัวที่สองไปตีไม่ติดคีไม่ติดคีสักทีว่ะ มาเราเดอร์มีกี่ตัวเนี่ยสองตัวเออมีสองตัวแต่ไม่ติดคีเลยนะผมเออพูดปุ๊บติดปั๊บนะฮะโอเคจบแล้วเรียบร้อยหมาเรามากันที่ด่านซอมบี้ของโลกที่สามกันนะผมเออผมลืมใส่แมว berserker มาไม่เป็นไรนะผมดูตรงไปตรงไปตรงไปผมเพิ่งเอาบาฮมุดมาใช้นะผมซึ่งก็ผมไม่แน่ใจนะว่า damage ของบาฮมุดเนี่ยมันค่อนข้างแรงขนาดไหนนะผมเห็นมีคนบอกว่าบาฮมุด true form เนี่ยคือสามารถใช้ได้อย่างจุดเกมนะฮะแต่รู้สึกว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่า evo form ใช่ไหมเออ ไปร่าง evo นะครับผม evolution นะฮะโอเคส่งไปมัวแต่พูดลืมส่งไอ้ตัวนี้ไปนะผมไอ้ตัวนี้เป็นแมวเหล่าซือนะผมเราซื้อนี่คือจะตีซอมบี้เป็นหลักนะฮะเออ นี่นะผมตีซอมบี้มีเอฟเฟกต์ก็คือถึกกับซอมบี้นะผมตีเดี่ยวนะฮะเออไปส่งไป ส่งไปแมวเราซื้อนะผมเราซื้อภาษาจีนแปลว่าอะไรแปลว่าอาจารย์ใช่ไหมเออเป็นแมวอาจารย์นะผม เรียกเสียเราซื้อนะฮะโอเคส่งไปส่งไปทารันทูล่าออกมาแล้วนะครับผมตอนนี้ทารันทูล่าเป็นตัวดามแบก damage ผมหน้าตอนนี้มากๆเลยนะผมตอนทารันทูล่าของเรา โอ้เราซื้อหายเหลือตัวเดียวเมื่อกี้แมวมีแมวเขาเรียกว่าแมวดำน้ำซอมบี้นะผม แมวดำน้ำนะแมวน้ำซอมบี้นะฮะโอเคอยู่ตรงนี้ โอ้โหกูก็เรียกเต็มเลยแมวดำน้ำโอ้เอาตีหยุดเวลาด้วยเหรอ กูเป็นกลับแล้วเป็นกลับละ ไม่เป็นไรนะผม ตอนนี้เทรันทูล่าของเราได้ตีป้อมเขาแล้วนะฮะ เออ หวังว่าจะยืนไหวนะป้อมเขาน่าจะแตกก่อนนะผมเรียบร้อยห้าร้อยห้าหมื่นละเทรันทูล่าเทรันทูล่ายิงป้อมมันยิงป้อมมันเออจบไปเลยเรียบร้อย อือหือ โอ้โหได้สมบัติมาด้วยนะครับผมมาต่อกันที่ด่านกิจกรรมกันดีกว่านะผมสตรีน่าหลงไหลผมใช้พลังงานร้อยยี่สิบนะฮะจัดไปโอ้เหมือนจะไม่มีตัวอะไรโหดๆโผล่ออกมานะ แมว berserker นี่คือค่อนข้างตีเบาแล้วทุกคนเพราะว่าจากคำอธิบายของมันนะเนาะน่าจะเป็นเขาเรียกแมวขี้ปะแมวที่ตีขี้ตัวเดียวจะตีเบานะผมเออแลกกับการตีติดขี้นะผมเนื่องจากว่าต้องตีเหล็กเข้านะฮะเออ รู้สึกแมวเหล็กนี่คือมันจะไม่รับ damage ใช่ไหม จนกว่าจะมันจะรับ damage ขี้นะผมประมาณนั้นใช่ไหมถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะเออ ปรับเอาเจอหมีส่งไปส่งไปก็นึกว่าจะยากนะผมด่านกิจกรรมเป็นด่านที่ค่อนข้างง่ายนะผมด่านที่เหมาะกับการปั๊มเพชรนะช่วงนี้นะฮะเออเปิดเปิดให้เล่นกิจกรรมตั้งนานนะผม ประมาณถ้ากี่วันนะสามสิบกว่าวันมั้งเปิบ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 จบไปเรียบร้อยนะผมได้ อี เอ็กซ์ พี มา หกพันแปดร้อย แล้วก็เจอด่านระดับด้อยนะผมโอเคมีแค่นี้ด่านต่อมาเด็กชายผิวแทนเดทนะผมเออโอ้โหเจอปีศาจหัว โอ้ my god เจอหัวแดง ยิงมาปิ้ว เอาตังไปหนึ่งที โอเคโอเคโอเคเอาที่กลางมา ยิงไปปึ๊บรอบนี้เราไม่ได้เอาอากิระร่างมืดมานะบอกเอาอากิระร่างธรรมดามานะฮะเนื่องจากลืมเปลี่ยนนะผมเอาเรออกมาโอเค แต่น่าจะชนะแล้ว หรือเปล่าวะ ฮึบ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  ส่งไป ส่งไป มีแมวช้างศึกสีแดงด้วยนะครับผมเออกันโคสีแดง ไป โอ้ยก็ส่งผิดไปก็จะส่งเทรันทูล่ามาเรียบร้อย เอาล่ะทุกคนจริงๆมันก็มีปัญหาอยู่นะผมเนื่องจากว่าจริงๆแล้วผมเล่นด่านเขาเรียกว่าด่านอนาคตใหม่นะผมเล่นด่านอนาคตมาแล้วผมมาติดด่านนี้นะผมนิวยอร์กนะฮะน่าจะเป็นด่านแรกที่ผมแพ้เลยนะผมเออซึ่งด่านนี้จะเจอหมูเอเลี่ยนนะผมซึ่งมันตี wave นะฮะเออมันตี wave แล้วผมตียากมากๆนะผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงถึงจะสู้มันได้นะครับคือผมก็ไปคิด combo มาแล้วแหละนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมโอเคเอาแมวกาจิกาจิไปก่อนแต่แมวกาจิกาจิผมเลเวลหนึ่งนะผมอาจจะต้องไป up level มันสักหน่อยนะฮะซึ่งกาจิกาจิผม up ได้แค่เลเวลเก้าด้วยนะผม up ไม่ถึงเลเวลสิบด้วยนะฮะ อี เอ็กซ์ พี ขาดอยู่นิดนึงนะผมแม่งเอ้ย <laughs> ขาดนิดเดียวเองนะผมไปเนื่องจากพลังงานเราเหลือน้อยเต็มทนนะผมเปิด speed ไปเปิด max ไป max ไม่รู้เปิดดีหรือเปล่านะผมแล้วก็เปิดนี้ไปเลยนะผม sniper นะฮะเอาให้สุดโจมตีอยากรอบเดียวจบนะผมส่งไปส่งไปส่งไปโอเคโอเคโอเค คือแผนที่วางไว้นะผมมันจะเอาไอ้นี่ออกมาก่อนเลยนะผมก็คือแมวเอเลี่ยนนะผมแมวหมูเอเลี่ยนนะฮะสรุปแมวหรือหมูเอาหมูเอเลี่ยนออกมาก่อนนะผมเพราะฉะนั้นผมต้องดองต่างไปเว้ย มันจะออกมาก็ต่อเมื่อเราตีป้อมมันนะผมโอเคพอละ เพิ่ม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 รอรอตังรอตังดีดรอตังดีด รอตังดีดมา เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอเคโอเคโอเค รอตังไปเรื่อยๆ ต่ออีกกีฬาไปก่อน แล้วก็ทารันทูล่าออกไปเอาสกัดตามมา โอเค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  หวังว่าจะได้ผลนะครับผม combo นี้ปับมาแล้วสำหรับหมูเอเลี่ยนของเราส่งไอ้นี่ออกไปลืมชื่อชื่ออะไรนั่นเลยตีไปปึ๊บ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  ปิด speed ก่อน ปึ๊บโอเคปิด speed เพื่อความแม่นยำอากิระของผมมันบล็อก wave นะผมมันเรียกว่า wave ใช่ไหมเออมันบล็อกอันนั้นแหละ เฮ้ยหรือไม่บล็อกวะเหมือนจะไม่บล็อกวะบล็อกหรือไม่บล็อกวะ กระจิกกระเจียวไปผมลืมส่งมา เออ up มาแล้วใช้หน่อยโอ้แมวดีดไปแล้วนะผม combo นี้ผ่าน คือคือโอ้ผมเล่นแพ้มาสองรอบแล้วผมสลับด่านนี้นะฮะแพ้ไอ้ตัวนี้แหละมันตี wave นะผม เออ เออ ฮึบ ฮึบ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 ส่งไปส่งไปเทรันทูล่าออกมา เอาตายไปแล้วเหรอเทรันทูล่าของเรา ส่งไปส่งไปกระจิกกระจีส่งไป speed ไปเลยมันไส้โอเคโอเคปึ๊บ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 ส่งมาส่งมากระจิกกระจีออกมาส่ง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  อะไรตรงได้คือตรงหมดอะตอนนี้ส่งไปส่งไปโอเคกระจิกกระจีออกมา <laughs> ส่งโอ้โหกูดาวโคตรนานเลยครับผมแต่ละตัวของผมนะผมเนื่องจากผมยังเก็บสมบัติไม่ครบนะฮะ กดไปปึ๊บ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 โอเคโอเค เรามีเลยืนให้อยู่นะผมยืนแบบคงทนโอเคเรียบร้อยเนาะตายไปแล้วสำหรับหมูเอเลี่ยนของเรา โอ้โห น่าจะเป็นผลงานยำดีของไอ้นี่นะครับผมแมว sniper กับการเปิด max นะฮะเออเออตรงก็คือแม็กเก้มันเร่งความเร็วเฉยนะผม <laughs> ถ้าไม่มีแม็กผมก็จะเล่นแบบเดิมผมแต่แค่ต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะโอ้จบไปแล้วได้มาสี่หมื่นฮะผม อี เอ็กซ์ พี โอ้โหไม่ได้สมบัติซะด้วยเพื่อใครสงสัยนะผมว่าทำไมผมแบบว่าไม่ยอมไปเก็บสมบัติก่อนนะผมจริงๆผมเก็บสมบัตินะนี่เลยนะผมโลกที่หนึ่งกับโลกที่สองเนี่ยบทที่หนึ่งกับบทที่สองผมเก็บสมบัติครบแล้วนะผมกำลังจะเก็บโลกที่สามต่อนะฮะเออแต่ก็แบบใช้เวลาในการเคลียร์เคลียร์ Into the Future บทที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะผมเนื่องจากว่าด่านตำนานบางด่านเนี่ยตรงเนี้ย เออบางด่านมันต้องใช้ Into the Future นะผมในการปลดนะฮะมันบอกว่าต้องผ่านไหนว่าตัวอนาคตบทที่หนึ่งก่อนนะครับผมเออประมาณนี้นะฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปเป็นกำลังใจให้ผมนะครับตอนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ